แล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้นำเอาตัวเลขนะครับจับชุด 2 ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับท่านก็ เข้ามาติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพราะสูตรของเราก็ คำนวณออกมาก็ ถือว่า มั่นใจพอใช้ได้นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ตามสูตรการคำนวณนะครับ เดี๋ยวท่านก็ ลองไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับ เพราะว่าสูตรก็ ทุกสูตรนะครับ ก็มีเข้าไม่หลุดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเดินแต่ล่างอย่างเดียวนะครับ ก็มีเข้าบนเข้าล่างนะครับ ตามสูตรการคำนวณนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาแนะนำสูตรนะครับ ตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ครับด้านนี้เราได้มาที่8นะครับและ6นะครับ8กับ6อันนี้เราได้มา1 2 3นะครับ1กับ2บวกกันนะครับ ได้มาที่3ก็ถือว่าเลข3มีอยู่นะครับ เราก็ใช้ ทั้ง3ตัวนะครับ ตัวเลขที่ออกมาคือ62นะครับ เข้ามาที่62นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่11นะครับ ก็เข้ามา11ตรงๆนะครับ เข้ามาที่67นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่91นะครับ ก็เดินดีนะครับ สูตรนี้เดินล่างนะครับ อันนี้เข้ามาที่46นะครับ และต่อมานะครับเข้ามาที่02นะครับ นี่ก็เข้ามาที่เลขบนนะครับก็เข้ามาบน1งวดนะครับ และต่อมาก็มาดูกันต่อนะครับดูกันต่อก็เข้ามาที่44นะครับ44แล้วก็มาที่46นะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่63นะครับ63นะครับ และต่อมาก็เข้ามา ตอนนี้พลาดนะครับ ผิดนะครับ ก็เข้ามาที่ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งคือ1กับ2นะครับ ก็เข้ามาที่1นะครับ14นะครับ ก็ ด่านนี้ไม่มีเลข4ก็แสดงว่าผิดนะครับ และต่อมานะครับก็เข้ามาที่91นะครับ91นะครับ เราได้1 2ตัวนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่85นะครับ85ล่างนะครับ และต่อมานะครับมาดูกันต่อนะครับดูกันต่อเลยนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่งวดนี้นะครับ เพราะว่า ก็เข้ามาหลายงวดก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสหลุดมีโอกาสพลาดนะครับ ก็ ธรรมดาของสูตรนะครับ แต่ละสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ครับเข้ามาที่85นะครับ85นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่89นะครับ89นะครับ และต่อมานะครับ7กับ5นะครับเข้ามาที่79อันนี้ก็เดินบนนะครับก็มาบนงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ได้1กับ0นะครับ1กับ0ด้านนี้ได้8 9 0 7นะครับ จุดการคำนวณนะครับเราใช้นะครับ ดูย้อนหลังนิดนึงนะครับ ใช้5นะครับหลักร้อยนะครับร้อยมาบวก2คงที่นะครับ เราจะบวก2ทุกครั้งนะครับบวก2คงที่เราก็ได้7นะครับ ส่วน5นะครับจากเลข4หลักหน่วยบนนะครับเราเพิ่มแต้มเป็น5นะครับได้7กับ5นะครับ ด้านนี้นะครับเราใช้ หลักร้อยบวก หน่วยนะครับ5บวก4นะครับ5บวก4เราก็ได้9 0 1นะครับ9บวก0นะครับเราได้มาที่เลข9นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ79นะครับก็ ธรรมดานะครับเลข1นะครับ61นะครับก็ ยังพลาดอยู่นะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเราใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยคือเลข9นะครับ9มาบวก2คงที่เราก็ได้มาที่เลข1นะครับ9เพิ่มแต้มมาเป็น0นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ9บวก9นะครับ9บวก9เราก็ได้มาที่8 9 0นะครับ8บวก9นะครับเราก็ได้มาที่7นะครับเราก็ได้มาที่8 9 0 7นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ยืนอยู่ที่2ตัวนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ จับชุดเราก็จับ81นะครับ80นะครับ91 90 01 00นะครับแล้วก็7170นะครับก็ได้มาที่ ตัวเลขก็ นะครับ ผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบก็ จัดไม่ชอบก็ ดูเป็นแนวทางนะครับ เราได้มาที่18นะครับแล้วก็08 19 09แล้วก็17 07นะครับเรากันไว้คือ10แล้วก็00นะครับ เราเน้นมาที่3ชุดนะครับ3ชุดคือ18 08นะครับ19นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับหรือจิตมา09นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตามสูตรที่เราคำนวณออกมานะครับ อันนี้ก็เดินล่างนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตามตัวเลขที่ เราคำนวณออกมาก็ นะครับตัวเลขตัวเดียวของเราก็ยังเดินดีเหมือนเดิมนะครับ สถิตินะครับเลขที่ออกมานะครับผมได้มาที่เลข6นะครับเลขที่ออกมาก็67นะครับได้9ออก91นะครับได้6ออกมาที่46นะครับ0ออกมา02นะครับ4ออกมา44นะครับ5 6ออกมา63นะครับ1ก็ออกมาที่14นะครับ อันนี้1ออกมาที่91นะครับอันนี้2พลาดนะครับผิดนะครับ อันนี้9ออกมาที่89นะครับงวดที่แล้วได้7นะครับ7ออกมาที่79นะครับมางวดนี้ก็คือเลข1นะครับ วันนี้จะเดิน1หรือจะเดิน2ก็เดิน0หรือไม่ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ตามตัวเลขที่เราคำนวณออกมาก็หลายงวดนะครับอาจจะมีโอกาสพลาดได้นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ได้1กับ0นะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับเผื่อชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหรือต้องการดูสูตรไหนก็คอมเมนต์ออกมาได้นะครับก็จะมาแนะนำให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ